พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีพระอัจฉริยภาพในเรื่องของสิ่งประดิษฐ์ต่างๆ ซึ่งเป็นที่ยอมรับทั้งในและต่างประเทศ หากเหนือสิ่งอื่นใดทรงคิดค้นเพื่อประโยชน์แก่คนไทยและประเทศไทยเป็นสำคัญ ติดตามรายงานพิเศษตอนกษัตริย์นักประดิษฐ์ได้จากคุณจันทร์สถาพร ขัตติสวรรค์ค่ะ
วันที่ 2 กุมภาพันธ์ของทุกปี ถือเป็นวันนักประดิษฐ์ ตามมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 10 พฤษภาคม พ.ศ. 2537 เพื่อเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ได้ทรงประดิษฐ์เครื่องกลเติมอากาศที่ผิวน้ำหมุนช้าแบบทุ่นลอยหรือกังหันชัยพัฒนาซึ่งกรมทรัพย์สินทางปัญญาทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายสิทธิบัตรการประดิษฐ์เมื่อวันที่ 2 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2536 นับเป็นการออกสิทธิบัตรให้แก่พระมหากษัตริย์พระองค์แรกของโลก ด้วยสายพระเนตรที่ทรงห่วงใยในปัญหาความเดือดร้อนของราษฎรไม่ว่าจะอยู่ในพื้นที่ใดทำให้พระองค์ทรงไม่หยุดคิดค้นคว้านวัตกรรมหรือสิ่งประดิษฐ์ใหม่ๆเพื่อนำมาใช้ในการบรรเทาทุกข์ให้แก่ราษฎร กังหันน้ำผลิตไฟฟ้าจึงได้รับการคิดค้นขึ้นภายใต้โครงการปรับปรุงคลองลัดโพอันเนื่องมาจากพระราชดำริเพื่อการแก้ไขปัญหาน้ำท่วมตลอดสองฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาในพื้นที่อำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการโดยการขุดลอกคลองขยายคลองลัดโพย่นระยะทางการไหลของแม่น้ำเจ้าพระยาออกสู่อ่าวไทยจาก 18 กิโลเมตรให้เหลือเพียง 600 เมตร โดยมีพระราชกระแสรับสั่งให้กรมชลประทานร่วมกับมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ทำการคิดค้นพิจารณาหาวิธีการนำพลังน้ำที่ระบายผ่านคลองลัดโพมาใช้ประโยชน์เพิ่มเติม รองศาสตราจารย์ชัยวัฒน์ขยันการนาวีหัวหน้าโครงการกล่าวว่าการออกแบบเครื่องกังหันใช้หลักพลังงานจลน์ของกระแสน้ำไหลซึ่งเป็นหลักการเดียวกับกังหันลม
พระองค์ท่านมีพระราชดำริว่า พลังงานน้ำที่ระบายผ่านคลองลัดโพเนี่ยมีพลังงานมหาศาล เราจะใช้ประโยชน์จากพลังงานนี้ได้อย่างไร เราในฐานะที่เป็นนักวิจัยก็เอาพระราชดำริพระองค์ท่านเนี่ย มาหาแนวคิดแล้วหาองค์ความรู้จนสุดท้ายเราก็ออกแบบเป็นกังหันที่ไม่ต้องใช้ พลังงานศักย์ซึ่งต้องมีพลังงานเกิดจากการเก็บกักน้ำในอ่างเก็บน้ำเราใช้พลังน้ำไหลที่ไหลอยู่ในธรรมชาติเนี้ยมาผลิตไฟฟ้า ซึ่งการวิเคราะห์เราก็ออกแบบได้2อย่างก็คือแบบ axial flow แล้วก็แบบ cross flow หรือถ้าพูดเป็นง่ายๆคือหมุนตามแกนกับหมุนขวางการไหล
โดยแบบหมุนตามแนวแกนมีใบพัดเส้นผ่าศูนย์กลาง 2 เมตร 3 ใบ และแบบหมุนขวางการไหลใบพัดมีเส้นผ่าศูนย์กลาง 3 เมตร 1 ใบความเร็วน้ำ 2 เมตรต่อวินาทีกังหันน้ำทั้งสองแบบสามารถผลิตกำลังไฟฟ้าสูงสุด 5 กิโลวัตต์เพียงพอต่อการใช้ในครัวเรือน หลักการทำงานกังหันน้ำเมื่อกระแสน้ำไหลผ่านใบพัดจะเป็นต้นกำลังหมุนเครื่องกำเนิดไฟฟ้าแบบแม่เหล็กถาวรที่บรรจุอยู่ภายในกล่องซึ่งจมน้ำได้โดยการติดตั้งโครงเหล็กที่มีกังหันจะอยู่ในช่องใส่บานซ่อมบำรุงที่ต่อมท้ายประตูระบายน้ำคลองลัดโพ เมื่อเดินเครื่องจะได้กระแสไฟฟ้าสลับหลังจากนั้นจะใช้เครื่องแปลงเป็นไฟฟ้ากระแสตรงโดยเชื่อมต่อกับอุปกรณ์แปลงและควบคุมกระแสไฟฟ้าซึ่งจะปรับแรงดันและความถี่เพื่อเชื่อมต่อระบบไฟฟ้าของการไฟฟ้านครหลวงกังหันน้ำผลิตไฟฟ้าเป็นพลังงานทดแทนที่สะอาดและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมช่วยลดการนำเข้าน้ำมันถ่านหินก๊าซธรรมชาติตัวการก่อภาวะโลกร้อนแถมต้นทุนไม่แพงเมื่อเทียบกับพลังงานแสงอาทิตย์และพลังงานลมการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานชื่อเครื่องกำเนิดไฟฟ้าพลังจนและชุดสำเร็จเครื่องกำเนิดไฟฟ้าพลังจนนี้ว่าอุทกพลวัตมีความหมายว่าอุทกคือน้ำพลวัตคือการเคลื่อนที่ไปด้วยแรงซึ่งก็คือกังหันผลิตไฟฟ้าด้วยพลังน้ำไหลพร้อมกันนี้กรมทรัพย์สินทางปัญญาทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายสิทธิบัตรเครื่องกำเนิดไฟฟ้าพลังจนเมื่อวันที่ 4 พฤษภาคม 2553 ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวผู้ทรงเป็นแรงบันดาลใจให้กับนักประดิษฐ์รุ่นใหม่
เมื่อเร็วๆนี้โครงการแว่นตาผู้สูงวัยในสมเด็จพระเทพรัตน์โดยห้างแว่นท็อปเจริญ ร่วมกับมูลนิธิสงเคราะห์เด็กของสภากาชาดไทยได้ยกขบวนนำผู้เชี่ยวชาญและเครื่องมือที่ทันสมัยเดินหน้าลงพื้นที่ตรวจวัดสายตาและประกอบแว่นใหม่มอบให้แก่ผู้สูงวัยฟรีจำนวนกว่า 400 คนณ จังหวัดน่าน เพื่อสนองพระราชประสงค์ของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีในการให้ความช่วยเหลือด้านสายตาแก่ผู้สูงวัยในถิ่นทุรกันดารทั่วประเทศ โดยมีนายกำธรสุขอรุณนายอำเภอปัวจังหวัดน่านให้เกียรติเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการพร้อมหัวหน้าส่วนราชการต่างๆ ทั้งนี้ห้างแว่นท็อปเจริญซึ่งเป็นร้านแว่นตาที่อยู่คู่คนไทยมากว่า 50 ปีจะดำเนินโครงการอย่างต่อเนื่อง 5 ปีด้วยความมุ่งมั่นและตั้งใจเพื่อให้ผู้สูงวัยที่ขาดแคลนได้รับแว่นตาใหม่เปรียบเสมือนได้รับดวงตาที่สดใสอีกครั้งโดยหากตรวจพบว่ามีผู้สูงวัยเป็นโรคตาที่ไม่สามารถแก้ไขด้วยแว่นตาได้ห้างแว่นท็อปเจริญจะส่งเข้ารับการรักษาที่ศูนย์รักษาตาท็อปเจริญจากสูแพทย์ต่อไปโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น
หมดเวลาของข่าวในพระราชสำนักทบ5ประจำวันนี้แล้วนะคะ ดิฉันปาริชาติไวยกวี สวัสดีค่ะ
รักชาติของเรา ไว้ ดของไทย พื้นแผ่นแหลมทองรวมพี่รวมน้องด้วยกัน รักเกียรติรักวง เสริมส่งสำคัญ ทูลเถิดเมืองไทยนั้น ให้ยืนยง
วิทยาลัยพยาบาลกองทัพเรือ จะเปิดรับสมัครบุคคลพลเรือนเข้าศึกษาหลักสูตรพยาบาลศาสตร์บัณฑิต ประจำปีการศึกษา 2554 ผู้สมัครจะต้องมีคุณสมบัติดังต่อไปนี้สำเร็จการศึกษาชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายสายสามัญ เป็นสตรีโสด อายุระหว่าง 17-20 ปี มีสัญชาติไทย รับสมัครทางอินเทอร์เน็ต ตั้งแต่วันที่ 10 มกราคม ถึงวันที่ 31 มีนาคม 2554 สอบถามรายละเอียดได้ที่ 024752614 และ 024752625 ในวันและเวลาราชการ
ท่านทั้งหลายในสมาคมนี้ ตลอดจนคนไทยทุกหมู่เหล่า จึงควรจะได้ทำความเข้าใจในหน้าที่ของตนไว้ให้กระจ่าง แล้วตั้งใจปฏิบัติหน้าที่ของตนให้ดีที่สุด ด้วยความไม่ประมาท และด้วยความมีสติรู้ตัวอยู่เสมอ เพราะการกระทำโดยประมาทขาดความรอบคอบ เป็นเหตุให้เกิดความผิดพลาดเสียหายในหน้าที่ และการกระทำโดยขาดสติยั้งคิด ขาดเหตุผล ความรู้จักถูกผิดนั้น เป็นเหตุให้เกิดความหลง ความลืมตัวทำให้กระทำสิ่งที่ไม่ใช่หน้าที่โดยชอบได้ ซึ่งเป็นอันตรายมาก อาจจะนำความเสื่อมสลายมาสู่ตนเอง ตลอดจนทั้งประเทศชาติได้